สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำผัดผักรวมหมูสับ เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะพี่น้อง มีอีหยังเหลืออย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง เอามาใส่รวมกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะพี่น้อง ฟักทองค่ะ ฟักทองนี่เยานึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นอะไรที่สุกยากที่สุดในจำนวนผักทั้งหมดนะคะพี่น้อง เยาสิดึงพอสุกก่อนค่ะ อันนี้คือเห็ดหอมสดค่ะพี่น้อง ข้าวโพดอ่อนค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็แครอท กระเทียม แล้วก็หมูสับค่ะ หมูสับนี่ใส่นิดนึงค่ะ ใส่พอเป็นกระสาย บ่ได้เน้นหมูนะคะพี่น้อง จะเน้นผักมากกว่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเมนูแบบล้างตู้เย็นละ เอาง่ายๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าเหลือส่ำนี้นะคะ มาค่ะ มาลงมือทำกันเลย เป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้อง แต่ว่าเยาก็อยากให้เฮ็ดให้เบิ่งในแบบฉบับของเยานะคะ เดี๋ยวหาตะหลิวก่อนค่ะ ใส่กระเทียมค่ะพี่น้อง ลงไปผัดค่ะ กระเทียมนี่พี่น้องสมัครสับก็ได้นะคะ แต่ก่อนเยาสิ บ่แม่นบุบค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเยาสิบุบตีให้มันแตกๆแตกๆค่ะ ทีนี้ผู้เฒ่าลาวกินมันเป็นเม็ด ลาวก็เลยว่ามันติดคอแบบ ลาวก็จะบ้วนทิ้งนะคะพี่น้อง เยาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสับนะคะ แต่ว่าผัดผักอยากให้แซ่บอีหลี กระเทียมต้องบุบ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 นี่จะแซ่บค่ะ นะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ ความแซ่บอยู่หม่องนี้ล่ะค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอม มันค่อยสิบ่เหม็นเขียวนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆค่ะ เวลาเฮาผัดอาหารนะคะพี่น้อง กลิ่นกระเทียมที่มันลงไปในน้ำมัน มันจะเฮ็ดให้กับข้าวเฮาน่ากินค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็บ่ได้เก่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดดู๋ค่ะ เฮ็ดกับข้าวมาดนสิฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปผัด แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ สองอย่างนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมค่ะ ผู้ใดบ่มักกิน แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหอมสดนะคะ บ่ลวกก่อนนี่กลิ่นจะแฮง สำหรับคนบ่ชอบเนี่ยให้เอาไปลวกค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมักกินสดๆจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ การเติมน้ำลงไปจะเฮ็ดให้ผักเฮาสุกง่ายค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าบ่เติมมันจะไหม้อะค่ะ ใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เห็ดหอมกับข้าวโพดอ่อนสุก เห็ดหอมข้าวโพดอ่อนนี่คือแบบว่าเฮาสิผัดดนปานใดก็บ่มีการเละการเปื่อยค่ะ เยาก็เลยเลือกที่จะใส่ลงไปพร้อมเห็ดหอมค่ะ ถ้าผัดบ่สุกมันจะขมเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ากินเห็ดหอมที่มีกลิ่นขมๆนี่คือว่าเฮาผัดยังบ่สุกดี บ่ซั้นก็ต้องเอาไปลวกคักๆแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ มันค่อยจะแซ่บ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ยาหั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ สุกแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง เติมน้ำเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ พอเห็ดเริ่มสุกค่ะ มันจะยุบลงค่ะพี่น้อง เอาหอมใหญ่ใส่ลงไป ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ เพราะว่าอยู่นี่กินถั่วฝักยาวที่แบบว่าเปื่อยค่ะพี่น้อง เละนะคะ เลยใส่ลงไปเลย ค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ถั่วลันเต้า พี่น้องจะว่าหมูใส่ตอนใด ยังค่ะ ผัดผักให้สุกจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วค่อยจะใส่หมู เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าหมูสับมันสุกง่ายค่ะพี่น้อง ถ้าเยาใส่ลงไปเลยนะคะ กว่าเขาจะผัดผักอย่างอื่นสุก หมูมันก็จะกระด้างค่ะพี่น้อง ก็เลยแนะนำว่าสำหรับส่วนตัวเยาเด้อค่ะ จะใส่หลังจากผัดผักสุกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูสับลงไป เคี่ยวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดไฟเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือแบบว่าความส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้อง บางคนจะผัดใส่กับกระเทียมไปเลยก็ได้ด้วยค่ะ อันนี้คือมักไผมักมัน สไตล์ไผสไตล์มันค่ะ นี่ค่ะ ยีให้หมูออกจากกัน นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาผักลงมากบเลยค่ะ นี่จ้า <coughs> ถ้าผู้ใดบ่มักผักเปื่อยคือบ้านเยาก็ส่ำนี้ค่ะ ก็ใส่แครอทใส่ฟักทองลงไป แต่ว่าสำหรับอยู่เนี่ยต้องสุกกว่านี้ค่ะ สุกแบบตายหนึ่งแล้วค่ะ เอาง่ายๆ ค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสลงไป นี่ค่ะ ขอชิมผักหน่อยนึงค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นใส่ฟักทองค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้ให้เบิ่งเบิดเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีตัดหน้าตัดหลังค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำมันหอยบ่ต้องหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ผักเฮาดำ บ่น่ากิน แต่ว่าสำหรับคนชอบก็ใส่ลงไปก็ได้ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ตัวนี้เฮาต้องมักแบบว่าหวานนิดๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนิดนึง พริกไทยขาวยิ่งดีเด้อค่ะ แต่พริกไทยดำ ของเยาเป็นพริกไทยดำค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ชิมรสเบิ่งให้ถูกปากเจ้าของค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดผักรวมหมูสับ เมนูล้างตู้เย็นค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวยาวจะตักใส่จานให้เบิ่งฮ้อนๆ ค่ะ ว่าเป็นจังไดค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูผัดผักรวมค่ะพี่น้อง ทุกอย่างในตู้เย็นค่ะพี่น้อง มี เว้าง่ายๆ ก็คือเมนูล้างตู้เย็นละค่ะ เอามาผัดรวมกันค่ะพี่น้อง ใส่กับหมูสับลงไปนิดหน่อยค่ะ ปรากฏว่าค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ รสชาติของยาวจะออกหวานเค็มนัวๆ นะคะ เพราะว่าหวานนี่ก็บ่แม่นหวานโดดเด้อค่ะพี่น้อง หวานพอปะแล่มปะแล่มแทนชูรสนะคะ จะมีความหอมของกระเทียมแล้วก็เห็ดหอมสดที่ยาวเอาลงไปผัดนี่ค่ะพี่น้อง บวกกับหมูสับค่ะ แซ่บๆ นุ่มๆ เพราะว่ายาวผัดหลังสุดเลย แล้วยาวจะบ่ผัดหมูสับก่อนนะคะ วิธีการทำนะคะพี่น้อง ของแต่ละคนจะบ่คือกันเนาะค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันเนาะค่ะ นี่คือเหตุผลที่ยาวมักเฮ็ดให้เบิ่ง บ่ว่าจะเมนูง่ายหรือเมนูยาก เพราะว่าหนึ่งคือว่ายาวสิเฮ็ดบ่คือหมู่อะค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็จะเอาหมูสับไปรวนใส่กับกระเทียมให้มันหอมนะคะ แม่นค่ะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่ากว่าเฮาสิรวนแล้วปรุงผักแล้วหยังแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินผักแบบเปื่อยเละนะคะพี่น้อง หมูเฮาก็สิแข็งกระด้าง ยาวก็เลยเลือกที่จะเอามาผัดหลังจากที่เฮาผัดผักได้จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นะคะ พี่น้องสนใจอยากเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดได้ค่ะ ลองเบิ่งนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ ค่ะ ผัดผักรวมหมูสับจ้า